สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีครับ ฝนตกจ้าทุกคน วันนี้ฝนตก ทักทายจ้า วันนี้ เข้าฤดู ฤดูฝนบ้านเขาเนาะ เป็นบ้านเฮาก็ว่าฤดูฝนจ้า แต่อยู่นี่เขาเรียกว่าฤดูใบไม้ร่วง มันก็จะมีฝนตก ดูลมพายุ ผู้ใดใบไม้เต็มอยู่ในสวนอยู่ทุกคน เหลืองอารามอยู่ข้างนอก Bobby Bobby ทำอะไร Bobby ก็นอนตามเคยจ้ะ ที่เก่าเวลาเดิม นอนบนโต๊ะเลยนะเนี่ย อืมนอนตรงไหนก็บ่คักคือนอนทั้งโต๊ะ โอ้ย ยุ่งเบิดอาทิตย์เลยจ้ะทุกคน ยุ่งเบิดอาทิตย์เลย โอ้ยยายพี่นุ่นก็บ่สบายแม่ย่าพี่นุ่นก็เพิ่งเสียไปได้ห้ามื้อนี่จ้าเมื่อวานไปเผา เมื่อยหลายทุกคนเอ้อบ่ได้หลับบ่ได้นอน ก็ผ่านไปด้วยดีจ้ะ Bobby ก็จะบ่ได้ไปหาคุณยายอีกแล้ว ปกติก็ต้องไปหาคุณยายประมาณสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งก็สองครั้งนะจ๊ะ คิดฮอดเลาหลายหลาย เมื่อวานนี้ไห้ไห้คักไห้แน่ไห้อยู่ผู้เดียว <laughs> แต่คนอื่นเขาเขาก็ไห้กันนะจ๊ะแต่พี่นุ่นรู้สึกว่าจะสะอื้นเลย อันนี้มันมันออกมาเองเลยจ้ะมันกั้นบ่อยู่มันคิดฮอดเลาเนาะเพราะพี่นุ่นดูแลเลามาตลอดเนาะสิบกว่าปีที่มาอยู่นี่ก็ ดูแลเลาไปหาเลาไปนวดเท้าให้เลาตัดเล็บให้แหน่ คุยกันเฮ็ดสอนเฮ็ดเค้กเฮ็ดขนมเนาะมันผูกพันแหมเหมือนกับแม่คนหนึ่งของเราเลยเนาะคิดฮอดเลาอยู่เดะทุกคน แต่ว่าต่อไปก็ต้องดูแลสุขภาพของสามีจ้ะบ่อยากให้เพิ่นจากไปเร็วอยากให้อยู่โดนโดนคือแม่ย่าแม่ย่าพี่นุ่นก็เก้าสิบเก้าปีเดือนกุมภานี้เลาก็สิหนึ่งร้อยปีเดะจ้ะ วางแผนกันว่าจะจัดงานแล้วก็จะมีนายอำเภอมา มาถ่ายรูปลงหนังสือพิมพ์พู้นเดะวางแผนกันไว้บ่คิดว่าเลาสิไปอีกบ่กี่เดือนเลาก็บ่รอนะจ๊ะทุกคน แต่ว่าก็คิดว่าเลาไปสบายแล้วจ้ะเลาบ่ทรมานแล้วเลาตายแบบว่า นอนตายเด้อจ้ะทุกคน คนมีบุญเนาะ บ่ต้องมาเจ็บมาป่วยมาทรมาน เลาเมื่อย เลาคล้ายๆว่าผู้เฒ่าเนาะ แบบเป็นไข้หวัดอย่างเงี้ย บัดนี้ก็เข้าไปนอนโรงบาลเพราะว่ามันปลอดภัยที่สุด ก็ไปอยู่ได้สองคืนเลาก็สิ้นในคืนที่สองตอนตีสี่ นี่ล่ะชีวิตมันคือสัจธรรมนะทุกคน พี่นุ่นบ่ได้ลงวิดีโอมาหลายมื้อก็เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลานะจ๊ะ มื้อนี้เอาบรรยากาศเหงาๆเศร้าๆมาฝากพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า